สวัสดีครับพบกับผมพจน์นะครับกับ Here we Chic Plus on ที วี นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Too seat นั่นเอง ผมจะพาพามาทำอะไรร้าน Too seat ถ้าดูอย่างนี้คือคงอาจจะเห็นว่าเฮ้ย ร้านกาแฟเปิดใหม่เหรอ อันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปหาคำตอบกันข้างในนะครับ และวันนี้ผมก็ได้เจ้าของร้านมานั่นคือคุณบอยนั่นเอง ส่วนร้านนี้จะเป็นอะไรจะมีอะไรบ้าง ตามมาครับ
Sunday morning rain is falling. Still some covers here, some skin. Cross the shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and darkness is all I
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับพี่เจ้าของร้านครับพี่บอยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยวพี่บอยครับทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า Too seat
จริงๆด้วยความหมายอะครับจริงๆผมแค่รู้สึกว่าร้านแบบมีเก้าอี้ค่อนข้างจะหลากหลาย
อ่าฮะ
จริงๆเลย ด้วยความที่ผมมองว่ามันเป็นชื่อที่ผมรู้ว่ามันผิดไวยากรณ์อยู่บ้างนะ
อ่ะ
จริงๆมันต้องเป็น adjective คำว่า seat เนี่ยแต่ว่าผมเข้าใจว่าถ้า
อ่าครับ
to อยู่ข้างหน้าเนี่ย แบบว่ามากๆเก้าอี้เยอะๆมีอะไรดีไซน์
มัน อารมณ์เหมือนแบบว่ามาเรามานั่งพัก
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ที่พักใช่ครับประมาณอย่างนั้นมากกว่าก็เลยมองว่าแล้วชื่อมันแปลกดีคิดว่ามันน่าจะไม่ซ้ำกับใคร
อ่า
ก็เลยเลือกคำว่า to มาไว้ข้างหน้าแล้วก็ seat ที่ที่แปลว่าที่นั่ง
อ่าครับ
ก็เลยเลือกคำนั้นมากกว่าแต่ก็คือคิดว่าไม่น่าจะซ้ำที่ไหนก็เลยลอง
ใช่ ชื่อแปลกด้วย
ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกแบบเปิดร้านกาแฟอ่ะ
ก็คืออันนี้ด้วยความชอบส่วนตัวครับจริงๆผมมาเดินทางบ่อย
ครับ
ทุกเดือนเนี่ยเดินทางเป็นประจำแล้วก็ชอบทานกาแฟสดก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะกาแฟเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์เรา ด้วยความชอบส่วนตัวมากกว่า
ก็ไม่ต้อง
ก็คืออยากมีคือฝันว่าอยากมีร้านเป็นของตัวเองอะครับ
เรา อื
นั่งสบายๆเวลาไม่มีธุระไปที่ไหนก็นั่งอยู่ร้านตัวเองรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นจะดีกว่า
ม ครับ ผ่อนคลายคลายบรรยากาศมาก
ใช่ครับก็เลยอยากให้แบบว่าเฮ้ยทุกคนแบบอารมณ์เดียวกัน ก็เลยพยายามแต่งร้านให้มันดูแบบ สบายๆแบบ
ครับ
ชิลๆหรือนักศึกษาจะมาเข้ามา เยี่ยมชมหรือมาทานหรือคนทำงานอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ร้านกาแฟมันน่าจะเป็นที่ที่ผ่อนคลายของทุกคนได้
แล้ว ทำไมถึงเลือกที่ทำเลตรงเนี้ยครับซึ่ง มันถามว่า ตรงเนี้ยมันมีแต่หอพักนะพี่ทำไมถึงเลือก
ครับก็ ส่วนหนึ่งนะครับผมผมมอง potential ของนักศึกษาเหมือนกัน
ครับ
โดยการกำหนดราคาที่มันไม่ได้สูงจนเกินไปนักศึกษาน่าจะใช้ได้
ครับ
แล้วผมก็นึกว่าในส่วนของนักศึกษาที่มันที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยจำนวนคนเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้ามีการปากต่อปาก ไปเรื่อยๆช่วงนี้อาจจะค่อยเพิ่งเริ่มนะครับนักศึกษาก็มีเริ่มเข้ามาบ้างคนทำงานเข้ามาบ้าง แล้วเริ่มจากหอพักค่อนข้างเยอะที่ที่ใช้เป็นร้านกาแฟที่มีที่จอดรถ
ใช่
พอสมควร แล้วก็ร้านค่อนข้างใหญ่ผมว่าน่าจะรองรับปริมาณนักศึกษาได้พอสมควร
คือถ้าคุณผู้ชมมองมานะครับจะเห็นว่า ถ้าถ้าในซอยสามสิบกันยาเนี่ย เดี๋ยวเอาแค่ร้านเอาแค่ร้านส้มตำอ่ะยังไม่มีที่จอดรถเลยถ้าไม่ใช่หอพักอ่ะไม่มีที่จอดแน่นอนนี้แต่คือที่นี่
ครับ ครับ
มีที่จอดรถได้ปริมาณหนึ่งเลยทีเดียว
ครับก็มากกว่า ยี่สิบ คันผมว่าน่าจะจอดได้
ได้ อืม ตกแต่งร้านสไตล์ไหนครับ
คือ อันนี้พูดตรงๆคือเป็นสไตล์ modern ผสมกับ antique เล็กๆ <laughs> คือด้วยด้วยความชอบชอบส่วนตัวครับเพราะว่าผมอยากได้บ้านแบบสไตล์
ชอบส่วนตัว
modern ด้วย
ครับ
ก็เอาเป็นที่พักอาศัยด้วยเราก็คิดว่าข้างบนก็คือผมก็พักอยู่ที่นี่แหละ
เอานี่คือพัก อ๋อ
จริงๆคือถ้าด้วยด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราก็มีที่พักละไหนๆก็แบบลงมาข้างล่างเราก็อยากจะนั่งสบายๆในร้านตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำเป็นบ้านและร้านกาแฟด้วยในตัวก็จะดี
ครับ ให้มันครบไปเลย
ใช่ครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยากมีบ้านประมาณนี้อยู่แล้วอยากมีร้านประมาณสบายนั่งสบายๆอะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำเป็นร้านกาแฟด้วย
เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
อ่าจริงๆเริ่มเปิดจริงๆอะวันที่สี่เมษาปีห้าห้านี่แหละที่ผ่านมา
อ๋อเพิ่งต้นปีนี่เอง
ครับประมาณกลางๆปีต้นปีนี้แหละ ผมรู้สึกว่าคือตอนนั้นเนี่ยเริ่มเปิดกันด้วยด้วยความที่อยากลอง ว่าที่เปิดตัดตัดสินใจเปิดตอนช่วงปิดเทอมด้วยตอนนั้นยังไม่มีนักศึกษาเลยแล้วก็เลยจะดูว่าเฮ้ยมันจะมี
อ่า
ผลตอบรับใช่ feedback ที่มากับทางนักศึกษาหรือคนแถวเนี้ยเขามองว่ายังไงจริงๆแล้ว
feedback อะไรเปล่าอ่า
วันที่ยังไม่ได้เปิดเนี่ยมีคนเข้ามาถามเลยนะว่าเฮ้ยร้านเปิดหรือยัง
อ๋อ
แต่จริงๆอะเรายังไม่ได้เปิดคือชวนเพื่อนๆมานั่งกันเฉยๆเขาก็นึกว่าร้านเปิดก็เข้ามา ก็ก็ถือว่ามีคนด้วยด้วยสไตล์การแต่งร้านนะครับผมว่าคนก็ค่อนข้างจะสนใจ
อ่า
พอสมควรที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามา
แล้วจากที่เปิดมาตอนนี้ระยะเวลาก็ประมาณสักหกเจ็ดเดือน
ครับ
feedback เป็นยังไงบ้าง
กลางๆนะครับเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งด้วยด้วยบรรยากาศร้านจะดู นักศึกษาเขาจะรู้สึกว่าราคาอาจจะยังสูงอยู่แต่จริงๆแล้วอยากให้เข้ามาลองมากกว่าเพราะว่าราคาเราเป็นกันเองมากนักศึกษาสามารถใช้บริการได้ ครับแล้วข้อมูลมาครอบคลุมวัยทำงานได้ด้วย
ใช่
ครับ
แล้วคือ ถ้ามา Too seat เนี่ย ต้องสั่งเลยอะไร
ที่เจอบ่อยครับคือถ้าคนชอบทานกาแฟ
อ่าฮะ
ผมแนะนำเลยคือคาปูปั่นอันนี้โดยความชอบส่วนตัวด้วย
ครับ อ๋อชอบกินคาปูอยู่แล้ว
ครับคาปูปั่นของผมนี่ค่อนข้างผมว่ารสชาติค่อนข้างนุ่ม
ครับ
แต่ถ้าคนไม่ชอบกาแฟผมว่าชาเขียว ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวเย็นหรือชาเขียวปั่นครับชาเขียวนมนะครับ
อ่าชาเขียว ชาเขียวนม อ่าฮะ
จะรสชาติที่ผมว่าน่าจะหลายๆคนชอบเพราะผมทำคือเห็นร้านกาแฟทั่วๆไปเขาจะไม่ค่อยใช้ใบชาอาจจะเป็นชาสำเร็จแต่ผมใช้ใบชาโดยตรง
แล้วนะสมมุติผมเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ใช่คอกาแฟผมแบบคอน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ชาเขียวเลยเลยมีอะไรแนะนำอืม
อ่า ครับก็จะมีลิ้นจี่ ลิ้นจี่ปั่นนะครับลิ้นน้ำลิ้นจี่สตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็บลูเบอรี่สมูทตี้
อ่าฮะ อืม
นะครับก็สามารถเลือกทานได้ แต่ในอนาคตก็อาจจะมี น้ำแปลกๆเข้ามา
น้ำแปลก
ครับอาจจะเช่นพวกบลูฮาวายหรืออาจจะเป็นพวก อะไรอิตาเลียนโซดาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ๆหรือว่าแบบเป็น mixed berry
ใช่ครับอาจจะเป็นประมาณนั้นในอนาคตนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาสูตรอยู่เหมือนกันว่าจะทำเร็วๆนี้ครับ แล้วก็ก็มีพวกอาหารทานเล่นนะครับคือผมมองว่าแค่ร้านกาแฟอาจจะไม่ตอบโจทย์
อืม
สำหรับบางคนเนี่ยคือเข้ามาทานกาแฟก็อยากจะมีทานข้าวบ้าง
ใช่ก็อย่างข้าวเมนูข้าวมีอะไรบ้าง
หลักๆที่ที่ที่ทำเองเลยเนี่ยพวกหมูเนี่ยผมหมักทำเองครับหมักหมักกันเองคือหมูเนี่ยหมักเองก็จะมีข้าวหมูฟูที่แนะนำเลยนะครับจะค่อนข้างดีแล้วก็จะเป็นพวกไก่เทริยากิที่เราหมักเองเหมือนกัน
ทำทำเองด้วย ครับ อ่าฮะ
ครับแล้วก็ตัวหมูทอดทั่วไปนะครับก็มีกะเพราเหมือนกันเพราะว่า
เป็นอาหารยอดฮิต
รู้สึกว่าอาหารยอดฮิตใครก็อยากจะสั่งกะเพราอ่ะบางครั้งก็อยากจะกินอะไรเผ็ดๆบ้างผมก็เลยเลือกมีกะเพราสักหนึ่งเมนู คือจริงๆด้วยความที่ที่เราเน้นเป็นร้านกาแฟมากกว่าร้านข้าว
ครับ
เราอยากให้ความ ความนิ่งมากกว่าเราเลยพยายามหมักหมู แล้วเด็กทุกคนที่อยู่ในร้านคือพนักงานเนี่ยสามารถทำเองได้เลย
อืม
ก็คือจะได้เป็นสูตรเดียวกันทำเหมือนกันรสชาติจะได้ไม่เพี้ยน หรือแม้กระทั่งกาแฟเองผมก็จะเขียนสูตรไว้ให้น้องชงตามสูตรของเราเองก็คือจะเป็นสูตรเฉพาะของร้านครับ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
อ๋อเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เก้าโมงเช้าเช้าเช้าแบบนี้ถ้าอย่างตอนเช้ามาเงี้ยแบบอาหาร
อ่าอันนี้ต้องแนะนำเลยครับเพราะไก่ไข่กระทะแน่นอน
ใช่ไข่กระทะแล้วก็มีกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับก็มีก็มีคาปูร้อนผมก็จะแนะนำคือโดยโดยส่วนตัวผมจะไม่ไม่ค่อยทานกาแฟเข้มมากจนเกินไปแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนโดยโดยธรรมชาติ
คนไทย
คนไทยนะครับจะไม่ทานกาแฟที่มันเข้ม
ครับ
เกินไป
อืม
แต่ก็มีบางคนที่เข้ามาสั่งเอสเปรสโซ่ช็อตเพื่ออยากจะให้แบบ alert แต่เช้าใช่ไหมครับบางคนก็จะมาขอ double shot เลยก็มีเหมือนกัน
อันนั้นเลยทั้งวันเลยนะผมว่า
<laughs> ก็มีครับก็บางทีน้องผมก็มีให้ชิมแบบทุกทุกวันเนี่ยเวลาเราจะเปิดร้านเราก็จะมีทำ perfect shot เหมือนกัน
ครับ
ก็คือให้น้องชิมรสชาติกาแฟ เหมือนกันนะครับเพื่อเพื่อให้มันนิ่งในส่วนของรสชาติ
พี่บอยคิดว่าร้าน Too seat เนี่ยแตกต่างจากร้านกาแฟอื่นตรงไหน
ด้วยด้วยสไตล์นะครับแล้วก็ความเป็นกันเองของเราด้วย location ด้วยพื้นที่นะครับผมว่าผมสังเกตในร้านทั่วไปเนี่ยที่อันที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเรื่องเรื่องที่จอดรถแหละแน่นอนว่ามันจะตอบโจทย์ได้สำหรับคนที่ต้องหาที่จอดรถเพื่อจะกินข้าวร้านประจำสักที่นึง
ใช่ เนี่ย แล้วเนี่ย ทำงานด้วย
ใช่ครับแล้วสไตล์ทำงานด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยอาชีพหลักผมก็เป็น sales engineer เหมือนกันตัว engineer เองหรือทำเซลล์เองเนี่ยก็ชอบนั่งร้านประมาณสไตล์นี้แหละ
ครับ ครับ
ที่กว้างๆมีที่นั่งเยอะๆผมว่าส่วน
มีที่จอดรถนั่งยาวได้
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ตอบโจทย์ได้อาจจะเป็นความแตกต่างจากที่อื่นเหมือนกันด้วยสไตล์การแต่งร้านที่ออกเป็น modern ด้วย ก็ผสมกับ ชิคบ้างเล็กน้อย
ตอนนี้ที่จะเห็นในโคราชก็ส่วนใหญ่จะแต่งกันสไตล์ถ้าไม่ร้านนานหน่อยก็ไปบาหลีเลยอะไรประมาณนั้นมากกว่า
อะไรประมาณนั้นครับครับผมก็เลยรู้สึกว่าสไตล์ modern ก็ก็แปลกๆดียังไม่ค่อยเห็นคนทำสักเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยตัวพื้นที่ด้วยสีร้านที่เราให้กัน จริงๆก็ต้องชื่นชมคนออกแบบเหมือนกันนะเราค่อนข้างจะให้ไอเดียดีด้วยร่วมกันนะครับก็คือเราคุยกันเรื่องไอเดียแล้วเราก็สเก็ตภาพคร่าวๆให้เขาดูเขาก็โอเคออกแบบได้ค่อนข้างจะพอใจ
ครับ
ถูกใจ
ใจเรา
ถูกใจเราด้วยก็หลายๆคนก็ชมว่าร้านเรา
สวย
สวยดี
เนี่ยเห็นพี่บอยเมื่อกี้เกริ่นว่าชอบทานกาแฟไปได้กาแฟจากที่ไหนครับ
อ๋อส่วนหนึ่งก็คือด้วยด้วยจากจากแฟนผมอะนะครับเขามีเพื่อนอยู่ที่ลาวพอดีทางแฟนทางเพื่อนเขาเนี่ยคั่วกาแฟส่งให้รัฐบาลลาว
ชอบกาแฟ ครับ
แล้วพวกรัฐบาลลาวใช่ครับก็จะมีมีส่วนหนึ่งที่ในในลาวเนี่ยเขาจะมีกลุ่ม
รัฐบาลลาวเลย
กาแฟแล้วจริงๆโดยโดยส่วนมากเนี่ยของลาวจะเป็นเกรดพรีเมียม แต่เรารู้ว่าโดย โดยธรรมชาติของคนไทยเนี่ยจะไม่กินกาแฟอ่อนจนเกินไปเราก็จะร่วมเข้ามาในส่วนของพรีเมียมนั้นก็เลยเราก็เอามาผสมกันระหว่าง ระหว่างอาราบิก้ากับโรบัสต้า ส่วนผสมโดยทั่วไปก็ประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ ที่ที่เราใช้กันนะครับเพื่อให้มัน alert นิดนึงแล้วนำเข้ากาแฟมาจากลาวส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นของไทยด้วยเหมือนกัน ส่วนส่วนของที่เอามาเป็นส่วนของโรบัสต้าค่อนข้างจะเข้ม
แล้วตอนนี้ทางร้านมีแบบโปรอะไรหรือเปล่าตอนนี้
โอเค ตอนนี้มีโปรโมชั่นของร้านนะครับก็คือซื้อเก้าซื้อเก้าแก้วแถมหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ยังมีถ้าสมมติว่าใครเข้ามาในร้านแล้ว ถ่ายรูปในร้านแล้วก็อัพ Facebook เราก็จะมีส่วนลดให้
อ่า
ครับ แก้วละห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มี Facebook Facebook อ่าแฟนเพจอะไรครับ
อ่ามี Facebook ของร้านนะครับชื่อ Too Seat โคราชนะครับ
ชื่อ ซูซิโคราช
ครับ T O O S E A T แล้วก็ K O R A T
อ่า
โคราชก็ถ้าว่างๆผู้ชมคนไหนสนใจก็เชิญได้
อ่าแต่ถ้าก็
ลองเข้าแวะเชิญ
อ่าเดี๋ยวให้พี่บอยย้ำอีกทีหนึ่งว่าทางร้านเปิดปิดกี่โมง
อ๋อ ตอนนี้ร้านเราเปิดประมาณเก้าโมงถึงสองทุ่มนะครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณครับ
ถ้าจะติดต่อสำรองปิดแบบแบบเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะก็
โทรมาติดต่อได้เลยครับ
ติดต่อได้
เบอร์มือถือผมเองนะครับ เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปด แปดแปดสองแปด โทรมาได้เลยครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมมาไม่ถูกครับก็คือมาทางซอย
อ่าเข้าได้สองซอยครับ ก็มีหนึ่งคือซอยเจ็ดกับซอยสิบเอ็ด
อ่า
ก็คือถ้าเข้ามาซอยเจ็ดก็คือเจอธนาคารกรุงเทพ ติดกับปั๊มเอสโซซอยนั้นคือเข้ามาตรงเลยสุดซอย
อ่า
พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บอยู่ขวามือเลยครับ กับอีกซอยหนึ่งครับ
ถ้ามา
เข้ามาซอยสิบเอ็ดก็คือตรงเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่าครับ
ก่อนถึงปั๊มปตทเข้ามา แล้วก็ตรงเข้ามาเลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียวเลยครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
หลังหอ เอ อาร์ Apartment ก็จะเจอร้านผมเลย
อ่า อ่า
ครับสะดุดตาพอสมควร
ถูซีนะครับ อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวว่า ช่วงนี้ก็ให้พี่บอยฝากอะไรนิดนึง
งั้นก็ฝากทุกๆคนนะครับ อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านนะครับ แล้วก็มาลองชิมดูนะครับ จริงๆแล้วก็จะมีเมนูแนะนำหลายตัวเหมือนกันนะครับ แม้ว่าขนมปังสังขยาเอง เราก็ทำเองเหมือนกัน ขนมปังปิ้งเราก็ทำเองเช่นเดียวกันนะครับ และส่วนของกาแฟก็อยากให้ลองมาชิมดูนะครับ สามารถติชมได้นะครับ แม้ว่าจะโทรเข้ามือถือผมหรือเข้ามาแวะที่นี่เลยนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถมาเขียนคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมาก
โอเคครับก็นี้ก็เราก็เดี๋ยวไปได้คุยกันบ้างครับกับพี่บอยแล้วก็จะมีอาหารอะไรมาให้ชมกันอีกได้นิดนึงส่วนข้างหน้าครับก็ผมจะพาไปชิมไปกินที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ผมกับพี่บอยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
Sunday morning rain is falling. Still some covers share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mood that I'm in. But things just get so crazy living life gets hard.